ห้า ข้อควรรู้ เลือกมุ้งลวดดี มีชัยไปกว่าครึ่ง มุ้ง หรือมุ้งลวด ถือได้ว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นสำคัญคู่ที่อยู่อาศัยมาอย่างยาวนาน ในอดีตจะใช้วิธีกางมุ้งครอบที่นอน เพื่อไม่ให้แมลง ยุง หรือสัตว์มีพิษเข้าไปรบกวน แต่ปัจจุบันมีนวัตกรรมใหม่มากมาย ทั้งมุ้งบานเลื่อน มุ้งจีบ แถมยังทำจากวัสดุที่หลากหลาย และดีไซน์ทันสมัย คงจะดีไม่น้อย ถ้าเราสามารถเลือกมุ้งที่เหมาะกับที่อยู่อาศัย และไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตได้ มุ้งลวดมีกี่แบบ หนึ่ง แบบบานเลื่อน ติดตั้งแบบรางบนและล่าง สามารถติดตั้งด้านใดของขอบวงกบก็ได้ มีทั้งแบบบานเดี่ยวและบานคู่ สอง แบบจีบ เป็นการติดตั้งแบบญี่ปุ่น ลักษณะคล้ายพัด แบ่งได้เป็นสองแบบ มีแบบรางและไม่มีราง ซึ่งแตกต่างกันตามการใช้งาน สาม แบบม้วนเก็บ ใช้งานง่ายและสามารถพับเก็บได้ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากด้วยความสะดวกสบายและทันสมัย ความแตกต่างของวัสดุที่นำมาทำมุ้งลวด แบ่งออกเป็น สี่ ชนิดคร่าวๆ หนึ่ง อลูมิเนียม นิยมใช้กันในปัจจุบัน มีราคาไม่สูง มุ้งลวดอลูมิเนียมจะมีความมันวาว สีขาวสะท้อนแสง มองผ่านผืนมุ้งลวดได้ไม่ชัด มีความตึงตัวสูง ไม่หย่อนง่าย สอง ไฟเบอร์หรือใยแก้ว เป็นวัสดุสังเคราะห์พิเศษ มองทะลุผ่านผืนมุ้งลวดได้ชัดเจน มีความทนทานสูง ทนการกัดกร่อนสูง ทนร้อนไม่ติดไฟ มีความเหนียวยืดหยุ่นสูง สาม ไนลอน มีความเหนียวทนทาน แต่มีความหนา ไม่โปร่ง ไม่สบายตา สี่ ตาข่ายเหล็กไร้สนิม ทนทานต่อแรงดึง กรีด ตัดไม่ขาด ทนต่อการงัดแงะ และการกระแทก ติดมุ้งลวดเพื่ออะไร เพื่อป้องกันยุง แมลง สัตว์มีพิษ และฝุ่น ที่อาจมาตามกระแสลม รวมไปถึงช่วยป้องกันแสงแดดที่ส่องเข้ามาภายในตัวบ้าน อากาศจะถ่ายเทเข้าสู่ภายในบ้านได้อย่างสะดวก และช่วยรักษาความเป็นส่วนตัวได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ติดมุ้งลวดแบบไหนถูกใจที่สุด ต้องคำนึงถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตประจำวัน เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานที่สุด และควรทำความเข้าใจประเภทของมุ้งลวดว่าต้องการใช้เพื่อวัตถุประสงค์อย่างไร เพราะมุ้งลวดแต่ละประเภทมีคุณสมบัติในการใช้งาน และความสวยงามที่แตกต่างกัน ด้านนอกด้านในติดมุ้งลวดด้านไหนดีกว่ากัน สามารถติดมุ้งลวดได้ทางด้านนอกและด้านใน ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและความชอบของผู้เลือก การติดมุ้งลวดด้านนอก ทางเลือกที่ดีในเรื่องความปลอดภัย แต่ควรเลือกวัสดุที่มีความแข็งแรง ทนทาน หากเลือกใช้วัสดุที่ไม่มีคุณภาพ จะทำให้มุ้งลวดเสื่อมสภาพเร็ว และชำรุดง่ายเมื่อโดนกระแทก การติดมุ้งลวดด้านใน ติดไว้ด้านในค่อนข้างที่จะดูแลรักษาง่ายกว่า และเป็นที่นิยมมาก สามารถใช้มุ้งลวดแบบอลูมิเนียมแบบบาง มีราคาไม่สูงมาก ทั้งหมดนี้คือ ห้า ข้อประกอบการตัดสินใจเลือกติดตั้งมุ้งลวดให้ตอบโจทย์ความต้องการ และเข้ากับที่อยู่อาศัยของคุณได้อย่างลงตัว หากคุณกำลังมองหาผู้ผลิตและติดตั้งมุ้งลวดคุณภาพดี ราคาสบายกระเป๋า มุ้งจีบสลินพรดีไซน์ ผู้ผลิตและติดตั้งมุ้งลวด พร้อมทีมโดยช่างที่มีฝีมือ ได้มาตรฐาน มีประสบการณ์การทำงานมากกว่า สิบ ปี บริการทันใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครบจบในที่เดียว